สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The V-Talk ช่วงเวลาเส้นทางสู่วิชาชีพโลจิสติกส์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
หนูเป็นนักศึกษาที่เพิ่งเรียนจบใหม่ แล้วก็ได้ยินชื่อคำว่าหลักสูตรคุณวุฒิวิชาชีพมาบ่อยค่ะ แต่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่าหลักสูตรนี้ต่างจากหลักสูตรอบรมทั่วไปยังไงคะ
โอเคเลยก็เป็นที่น่ายินดีนะคะที่นักศึกษารุ่นใหม่นี้เริ่มให้ความสนใจเนาะนะคะเพื่อที่จะเข้าสู่สายวิชาชีพนะคะในหลักสูตรนี้ในของสถาบันวิชาการ V-SERVE เราจะเป็นสายวิชาชีพทางด้านโลจิสติกส์นั่นเองค่ะซึ่งหลักสูตรคุณวุฒิวิชาชีพนั้นก็คือหลักสูตรที่ได้รับรองมาตรฐานนะคะที่เป็นหลักสูตรที่ถูกพัฒนาขึ้นตามมาตรฐานของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชนหรือ TPQI ค่ะจุดประสงค์ก็คือเพื่อรับรองสมรรถนะบุคคลตามสายอาชีพค่ะให้ตรงตามมาตรฐานสากลพูดง่ายๆก็คือถ้าคุณผ่านการอบรมการประเมินได้นะคะคุณจะได้รับใบประกาศคุณวุฒิวิชาชีพที่ยืนยันว่าคุณมีความรู้ความสามารถและทักษะที่องค์กรนั้นสามารถเชื่อถือได้นั่นเองค่ะ
อาจารย์คะ หลักสูตรคุณวุฒิวิชาชีพ คือหลักสูตรที่พัฒนาขึ้นตามมาตรฐานของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ องค์การมหาชนหรือ TPQI คะ
คือว่าใบคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ยค่ะถือว่าเป็นการรับรองจากภาครัฐนั่นเองค่ะถือว่าผู้ที่ถือใบมีสมรรถนะตามที่อาชีพต้องการจริงๆนะคะโดยเฉพาะในสายงานโลจิสติกส์นั่นเองค่ะที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งนำเข้าส่งออกคลังสินค้าจัดซื้อหรือการบริหาร supply chain ด้วยนั่นเองค่ะองค์กรต่างๆมักให้สิทธิพิเศษกับผู้สมัครที่มีใบคุณวุฒิวิชาชีพเพราะมั่นใจได้ว่าคนคนนั้นมีทักษะตรงตามสายงานและสามารถทำงานได้จริงนั่นเองค่ะ
อาจารย์คะ ถ้าเราเข้าอบรมหลักสูตรคุณวุฒิวิชาชีพสาขาโลจิสติกส์แล้วเราเรียนจบได้รับใบประกาศเรียบร้อย เราจะสามารถประกอบอาชีพอะไรได้บ้างคะอาจารย์
เมื่อเรียนจบหลักสูตรคุณวุฒิวิชาชีพด้านโลจิสติกส์แล้วนะคะผู้เรียนสามารถประกอบอาชีพได้หลากหลายเช่นนะคะเจ้าหน้าที่ศุลกากรนะคะคุณสามารถไปสอบเพิ่มเติมได้นะคะไปอบรมนะคะหลักสูตรชิปปิ้งให้ครบ80 ชั่วโมงแล้วก็ไปสอบเพิ่มเติมได้นะคะอันที่2เจ้าหน้าที่ทางด้านเอกสารนำเข้าส่งออกนะคะในแผนกพวก CS นะคะ CS Support ต่างๆนะคะในฝั่งอากรขาเข้าอากรขาออกอย่างเงี้ยได้หมดนะคะเจ้าหน้าที่ขนส่งระหว่างประเทศค่ะเจ้าหน้าที่คลังสินค้าและสินค้าคงคลังที่เป็น Staff Warehouse นะคะหรือแม้กระทั่งนะคะคุณยังสามารถต่อยอดเป็นเจ้าของธุรกิจทางด้านตัวขนส่งโลจิสติกได้หรือเป็น freight forwarder ได้นั่นเองค่ะ โอเค
อาจารย์คะ ตอนนี้สถาบันวิชาการ v-serve ได้รับการรับรองหลักสูตรคุณวุฒิวิชาชีพในสาขาอะไรบ้างคะเผื่อเพื่อนๆหนูอยากลงเรียนให้ตามความสนใจอะค่ะ
อ๋อดีมากเลยค่ะ ถือว่าเป็นคำถามที่ดีนะคะ ในตอนนี้สถาบันวิชาการ v-serve ของเรานะคะ ได้รับรองนะคะจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ TPQI นะคะให้เปิดเป็นหน่วยทดสอบสมรรถนะนะคะอย่างเป็นทางการนะคะ โดยเปิดอบรมและก็ประเมินทั้งหมด 6 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาที่ 1 เป็นสาขาทางด้านนำเข้าส่งออกนะคะ ตัวนี้ก็จะเน้นในเรื่องของการจัดทำเอกสารนำเข้าส่งออกและพิธีการต่างๆ รวมถึงสอนทำใบขนด้วยนะคะ สาขาที่2นะคะก็จะเป็นในเรื่องของสาขาการจัดการคลังสินค้านะคะ ตัวนี้นะคะผู้เรียนก็จะได้รับทักษะในเรื่องของการรับจัดเก็บจัดจ่ายนะคะ พร้อมทั้งมีการเวิร์กช็อปในเรื่องของการจ่ายสินค้าจริงด้วยค่ะนะคะสาขาที่ 3 เป็นสาขาการขนส่งทางถนนค่ะ สาขานี้นะคะก็จะมีการศึกษาในเรื่องของเส้นทางนะคะ การเรียนถึงระบบพวกติดตามยานพาหนะนะคะ ซึ่งตัว v-serve ของเราเองก็จะมีระบบที่เป็นว่าที่เรียกว่า e-tagging นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบที่ติดตามสถานะของคนขับรถที่ใช้ในการส่งของนะคะซึ่งลูกค้าเนี่ยลูกค้าสามารถที่เข้ามาดูเรียลไทม์ได้ ซึ่งก็จะเอามาเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนนะคะให้กับ ผู้อบรมนะคะได้เห็นหน้างานจริงว่าระบบเขาทำงานกันยังไงนะคะในการวางแผนเส้นทางเขาทำยังไงนะคะตรวจสอบสินค้าเขาทำยังไงบ้างนะคะถัดมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของสาขาการขนส่งระหว่างประเทศนะหลักสูตรนี้ก็จะเกี่ยวกับหลักสูตร Freight Forwarder นะคะการค้าระหว่างชายแดนนะคะพวก cross border ต่างๆนะเขาจะมีพวกเอกสารที่สำคัญทางด้านพิธีการเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งวิทยากรที่เขาบรรยายทางด้านนี้เขาจะมีประสบการณ์ตรงที่ทำเกี่ยวกับ freight โดยเฉพาะที่ทำเกี่ยวกับ cross border โดยเฉพาะนะคะก็จะให้มีเขาก็จะมีกรณีศึกษาเพิ่มให้เราได้มาเรียนรู้นะคะได้มาถกถึงปัญหานะคะแล้วก็ ดูเรื่องเส้นทางนะแล้วก็ยานพาหนะด้วยนะคะถัดมาอันที่5นะคะก็จะเป็นในหลักสูตรพวกเกี่ยวกับจัดซื้อจัดจ้าง นะคะตัวนี้นะหลักสูตรจัดซื้อจัดจ้างนะคะของเราเราก็มีวิทยากรที่เชี่ยวชาญทางด้านนี้มาโดยเฉพาะนะคะเขาก็จะสอนเทคนิคการเจรจาต่อรองบทบาทนักจัดซื้อที่ดีนะคะการประเมินผู้ขายนะคะก็จะมีเวิร์กช็อปให้ทำในชั่วโมงเรียนนะคะและหลักสูตรสุดท้ายนะคะที่เพิ่มเข้ามาเป็นน้องใหม่ก็เป็นหลักสูตรที่เกี่ยวกับบุคคล นะคะการบริหารทรัพยากรบุคคลตัวนี้นะคะเนื่องจากว่าทุกองค์กรเขาก็จะมีอีกฝ่ายหนึ่งเรียกว่าฝ่าย HR นะฝ่ายนี้น้องๆเนี่ยจบใหม่เนี่ยก็สามารถทำงานได้เลยนะคะเนื่องจากว่าในการเรียนการสอนเนี่ยเขาสอนนะคะว่าฝ่าย HR เนี่ยหน้าที่มีอะไรบ้าง การทำรายละเอียดของการทำงานเนี่ยนะมีอะไรบ้างเขาก็จะสอนการประเมินพนักงานการจัดตารางฝึกอบรมเทรนนิ่งให้กับพนักงานพวกนี้เขาจะสอนในหลักสูตรของบุคคลนั่นเองนะคะซึ่งนะคะ ทุกหลักสูตรนะคะมีทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัตินะคะและก็มีการประเมินจริงนะคะเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยพร้อมนะคะที่จะทำงานได้ทันทีนั่นเองค่ะ
อาจารย์คะ ถ้าคนที่ไม่ได้เรียนจบโลจิสติกส์มาโดยตรง หรือเพิ่งเริ่มต้นทำงาน จะสามารถเรียนได้ไหมคะ
แน่นอนค่ะเรียนได้แน่นอนนะคะเพราะหลักสูตรของสถาบันวิชาการ v-serve เรานะคะออกแบบให้เหมาะสมกับทุกคนนะคะโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะคะที่อยากเข้าสู่ระบบสายงานโลจิสติกส์นะคะเราจะเริ่มสอนตั้งแต่พื้นฐานนะคะสอนพื้นฐานสอนในเรื่องของเอกสารที่เกี่ยวข้องไม่ ทุกๆสายงานที่เกี่ยวข้องในหลักสูตรนั้นๆ เช่นถ้าหลักสูตรนำเข้าส่งออกเขาก็จะมีเอกสารที่เป็นตัวอย่างเอามาให้ดูนะคะเอามาเรียนรู้นะคะว่าแต่ละตัวอักษรเขาหมายถึงอะไรนั่นเองนะคะและยังมีการฝึกปฏิบัติจริงกับโปรแกรมกรมศุลกากรด้วยนะคะเขาก็จะมีการเปิดระบบให้ดูนะคะสอนวิธีการกรอกการคีย์ใบขนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนที่เขาไม่ได้จบทางด้านนี้เขาสามารถทำงานได้นะเรียนเข้าใจได้ง่ายนะเพราะว่าเราปูตั้งแต่พื้นฐานมานะคะ step 1 step 2ทำยังไงนะจนถึงลงมือปฏิบัติจริงนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องมีพื้นฐานนะคะก็สามารถที่จะอบรมได้ทุกคนค่ะ
ฟังอาจารย์แล้วหนูรู้สึกเลยค่ะว่าหลักสูตรคุณวุฒิวิชาชีพไม่ใช่ใบประกาศธรรมดา แต่เป็นใบรับรองความสามารถจริงที่ช่วยให้เราเริ่มต้นอาชีพได้อย่างมั่นใจ ยิ่งสถาบันวิชาการ v-serve ได้รับการรับรองในหลายสาขาโลจิสติกส์แบบนี้ ก็ยิ่งเป็นโอกาสดีของคนรุ่นใหม่เลยค่ะ ใครที่อยากพัฒนาทักษะคุณวุฒิวิชาชีพจริง สมัครได้ที่ www.vserveacademy.com หรือโทร 0892048463 ค่ะ แล้วเจอกันในห้องอบรมค่ะ ขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe สวัสดีค่ะ